แกกับเจ้าเด็กนั่นไม่ได้มีความรู้อะไร เกี่ยวกับไสยเวทเลยแม้แต่น้อย แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสอันดี ที่ข้าจะได้สั่งสอนเจ้า ว่าอะไรคือคำสาปที่แท้จริง กางอาณาเขต อารามสงฆ์ซ่อนมาร คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็นายน่ะ กระจอกนี่นา
อย่ามาดูถูกกันนะเว้ยเด็กเวรข้าจะเขมือบใบหน้าใส่ยิ้มของแกไปด้วยซะเลย <laughs> กางอาณาเขต ฝาโลงภูผาเหล็ก
วิธีการรับมืออาณาเขตที่ได้ผลดีที่สุด ก็คือการเปิดอาณาเขตเช่นเดียวกัน กางอาณาเขต พรมแดนไร้เขต